จ้าลูก จ้า <laughs> โอเค
ใส่นี้ไว้เบ้ แผนต่อไป เอาไก่มาเอาไก่มาเร็ว เร็วดิวะไอ้เบ้โถเร็วดิ
เออก็รีบอยู่นี่ไงพี่
คนก็มาเห็นจนได้อะ ไปเว้ย เฮ้ยเดี๋ยว เราพิการเราพิการ
เอาพี่การ
เฮ้ยเกือบลืมพิการแล้วมึงเฮ้ย เฮ้ย ยกขายกขา ตามมา
นี่พี่แอน เห็นบอกว่าอาทิตย์หน้าพี่จะไม่มาขายของ พี่จะไปไหนเหรอ
พี่ว่าจะพาลูกไปเที่ยวสวนสนุกอะ เนี่ย เมื่อกี้ก็เพิ่งโทรมาอ้อน บอกว่าอยากเล่นม้าหมุน พี่ก็เลยว่าจะตามใจเขาหน่อยอะ
ดีแล้วพี่ อีกหน่อยถ้าจีต้าโตกว่านี้แล้วไม่มาอ้อนนะพี่จะเหงานะ
นั่นน่ะดิ พี่ก็ไม่อยากให้ลูกพี่โตเลยอะ
มันจะคุยอะไรกันนักหนาวะน่ะ
นั่นดิพี่ ทำอย่างคนไม่เคยคุยกันร้านก็อยู่ใกล้กันแค่นี้
เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไก่ฉันจะไหม้แล้ว ไอ้ดีมมัวแต่ชวนฉันคุยอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไก่ฉันไหม้นะแกโดนแน่โอ้ย
เฮ้ย พอแล้วเว้ยไปเฮ้ย ล็อกเก่ายัง ล็อกเก่ากันนี่
สวัสดี
โอ้ เร็วดิเร็วเร็ว
กะจังเลย
<laughs> ไป ไม้เท้าคู่กู้ได้ทั่วโลกไป เฮ้ย
นี่
แค่นี้ทำไมโชว์ มีนี่อีก
เอาเรื่อง ไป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 เอาไก่มา
ไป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  ไป เฮ้ยถือไม้ก่อน ไป ถือไปเลยไปถือไป
เฮ้ย มันหายไปไหนวะ เฮ้ยโครงไก่ฉันหายไปไหนวะเนี่ย
มีอะไรหายพี่ร้องก็เสียงดังเชียว
ก็โครงไก่ฉันนะดิมันหายไปได้ไงวะเมื่อกี้มันยังมีอยู่3 อันเลยอะแล้วนี่มันหายไป2 อันน่ะ
พี่ขายไปแล้วพี่จำไม่ได้เองหรือเปล่า แก่แล้วก็แบบนี้แหละคนเราอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวก็ทุบกับบานเลยนี่แกล้อฉันเหรอฮะเฮ้ยแต่ว่าฉันจำได้นะเว้ยเมื่อเช้าเนี่ยฉันยังไม่ได้ขายให้ใครเลย
เฮ้ย สร้อยหาย สร้อยหายไปไหนวะ พี่แอนพี่แอนสร้อยฉันหายอะพี่
ไอเดมล้อเลียนฉันเหรอฮะ
ไม่ใช่พี่เนี่ยสร้อยฉันหายดูดิ
เฮ้ย เออว่ะ แล้วมันจะหายไปได้ไงวะโครงไก่ฉันก็หาย เฮ้ย ไอดีม เมื่อเช้าเนี่ยแกเห็นใครเดินแถวร้านเราบ้างเปล่าวะ
จะว่าไปเหมือนคุ้นๆนะพี่ ว่ามีผู้ชายสองคนใช้ไม้ค้ำมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ย แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะเมื่อเช้าอ่ะผมเล่นเกมอยู่
เหรอ ถ้าเกิดว่าเป็นไอ้สองคนนั้นเนี่ยถ้ามันขโมยของเราจริงๆอ่ะ ฉันเชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องมาร้านเราอีกแน่เลย พรุ่งนี้อ่ะค่อยจัดการมันดีกว่า
ไอ้เบ้ ดูดิวะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะได้เงินเยอะขนาดนี้
นั่นดิพี่ฉันก็ไม่เคยคิดเลยนะว่ามันจะได้เงินเยอะขนาดนี้อ่ะ <laughs> โคตรหอมเลย
แถมยังได้แกะไปกินด้วย
<laughs> เออพี่ ฉันว่านะ พรุ่งนี้เราไปขโมยกันอีกไหม เออ <laughs> ไม่ขโมยก็ได้พักไว้ก่อนก็ได้พี่
ไอ้เบ จะบอกว่ามันเป็นความคิดที่ดีมากเลยว่ะ พรุ่งนี้ไปอีกพรุ่งนี้ไปอีก
โอ้ยอะไรของพี่เนี่ยเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
งั้นตกใจไม่ได้ ทำไม หรือเองจะไม่ทำ
ไม่
เฮ้ย ไม่ทำเหรอวะ
ไม่พลาดอยู่แล้ว
ก็ว่าแล้วเนี่ย
ต้องอย่างนี้โอ้ย รวยรวยรวย
เอาเก็บไว้ไหนวะเนี่ยทีเนี้ยเยอะขนาดนี้เนี่ยฮะ
เก็บไม่หวั่นไม่ไหวเลยพี่
พี่แอนพี่มั่นใจเลยว่าพวกมันจะมากันอีกอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
อ๋อแล้วแบบนี้พี่จะมาตั้งกล้องให้มันเปลืองแบตทำไมเนี่ย
เอ้าเฮ้ยตั้งๆไปเถอะเผื่อพวกมันมาเราจะได้มีหลักฐานไงเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปเร็ว เอาพวกคุณ มาลองชิมไก่ทอดฉันหน่อยสิมามา
เฮ้ยเบ มันเรียกเราทำไมวะ
จะไปรู้เหรอพี่แล้วเอาไงดีอะ
หันไปก่อนแล้วกัน <laughs> มีอะไรเหรือจ๊ะแม่ค้า
แหมคุณสองคนจะรีบไปไหนกันหรอนี่ฉันมีเรื่องอยากให้พวกคุณสองคนอ่ะช่วยหน่อยอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะจ๊ะ
พอดีว่าฉันทำไก่ทอดสูตรใหม่สูตรพิเศษอ่ะฉันก็เลยอยากให้พวกคุณสองคนอ่ะช่วยลองชิมให้หน่อยนะ
โอ้ยไม่สะดวกเลยเจ๊พอดีผมต้องรีบไปธุระครับขอโทษด้วยนะครับไปไม่เบ
เดี๋ยวสิคุณพวกคุณจะรีบไปไหนกันอ่ะโอ้ยไม่เสียเวลาหรอกนะนะนะชิมให้หน่อยนะนะ
<laughs> ได้จ้ะแต่แป๊บเดียวนะจ๊ะ
แป๊บเดียวจ้ะงั้นรอแป๊บนึงนะ
<laughs> จ้ะ
ชิ้นไหนดีอันนี้แล้วกัน ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้าได้แล้วจ้าไก่ทอดสูตรพิเศษจ้าชิมเลยจ้า
เจ๊เอาไก่ทอดมาให้พวกผมชิมฟรีๆแบบนี้ เจ๊ใส่ยาพิษไม่ได้ไก่ป่ะเนี่ย
อุ้ยจะบ้าเหรอคุณใครจะไปทำแบบนั้นกันล่ะทำแบบนั้นเนี่ยก็โดนจับติดคุกตายสิ
<laughs> ก็มันแปลกๆเจ๊อยู่ๆก็เอามาให้ชิมอย่างเงี้ยแล้วทำไมไม่ให้พ่อค้าหนวดนี่ชิมอ่ะ
โอ้ยฉันน่ะชิมจนเบื่อแล้วเลยบอกพี่เขาว่าให้ลองให้คนอื่นชิมบ้างอ่ะ
ชิมเลยจ้ะชิมเลยชิมเลยชิมเลย
ลองดูเฮ้ยเบ
ชิมหน่อยนะ เป็นไงเป็นไง
อร่อยเจ๊รสชาติกำลังดีเลยอ่ะ
<laughs>
อืม
อร่อยไหม
เออเจ๊ ฉันสองคนชิมให้เจ๊แล้วอ่ะงั้นฉันมีธุระฉันไปก่อนนะเจ๊นะ
เดี๋ยวก่อนสิคุณ เฮ้ย นี่ โครงไก่ฉันนี่หว่า แกสองคนคือขโมยที่ขโมยโครงไก่ของฉันไปใช่ไหมฮะ
โอ้ยขโมยอะไรเจ๊โอ้ยไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยอย่ามาใส่ร้ายฉันนะเจ๊
ไอเดมจัดการ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
นี่ไง ถ้าแกสองคนไม่ได้ขโมยโครงไก่ฉันแล้วโครงไก่ฉันเนี่ยมันจะไปอยู่ในผ้าของแกได้ไงฮะ
โอ้เจ๊เจ๊เป็นคนเอามาใส่ในผ้าของพวกเราหรือเปล่าฮะโหเจ๊พูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะจะมาหาว่าเราทำเหรอเจ๊ไม่มีหลักฐานนะอย่ามากล่าวหากันนะครับ
นั่นสิเจ๊นั่นสิเจ๊เออ
โอ้ ปากแข็งเนอะใครบอกล่ะว่าฉันไม่มีหลักฐาน นี่ไง ทีนี้ชัดพอไหม ไหนพวกแกลองบอกมาสิว่าฉันเนี่ยจะทำยังไงกับพวกแกดีฮะ
เจ๊ครับ พวกผมขอโทษนะครับอย่าทำแบบนี้นะเจ๊นะผมขอโทษครับเจ๊
นี่พวกแกก็มีอวัยวะครบ32แล้วทำไมไม่ไปหางานทำกัน ฮะ มาขโมยของพวกฉันแบบนี้ทำไม
พอดีพวกฉันตกงานนะจ๊ะแล้วมาสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับเลยเลยต้องมาทำอย่างเงี้ยจ้า ขอโทษนะ
ใช่ใช่ครับยกโทษให้พวกเราเถอะนะครับ คือพวกฉันสัญญาแล้วจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วแต่จะให้ชดใช้ด้วยเงินเนี่ยพวกเราไม่มีตังค์หรอกเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
ไอ้ชดใช้เนี่ยมันได้ชดใช้แน่แต่ไอ้เรื่องทำผิดเนี่ยมันก็ส่วนเรื่องทำผิดฉันจะจับพวกแกเนี่ยส่งตำรวจ
เออเจ๊ ฉันขอร้องนะจ๊ะอย่าจับฉันส่งตำรวจเลยนะเจ๊จะให้ผู้ฉันชดใช้ยังไงนะฉันยอมทำทุกอย่างเลยจ้ะแต่เจ๊อย่าจับฉันส่งตำรวจเลยนะนะเจ๊นะ
ไม่ให้แจ้งความเหรอ ให้ฉันทำยังไงกับพวกแกก็ได้งั้นเหรอ ได้ ฉันไม่แจ้งความจับพวกแกก็ได้ แต่ว่าพวกแกเนี่ยต้องมาขายของข้างๆร้านฉันแล้วแกเนี่ยก็เอาเงินที่ขายของได้เนี่ยมาชดใช้ในสิ่งที่แกเอาของฉันไปฮะพวกแกว่าไงแบบเนี้ยโอเคไหม แต่ถ้าพวกแกไม่ตกลงเนี่ย ฉันจะจับพวกแกเนี่ยส่งตำรวจไอ้ดิมจับมันไปส่งตำรวจ
ใจเย็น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 
ใจเย็นจ้ะเจ๊ใจเย็นจ้ะเจ๊ พวกฉันตกลงจ้ะพวกฉันตกลงที่จะขายตามที่เจ๊บอกเลยจ้ะตามที่เจ๊บอกเลยแต่ว่า เจ๊จะให้ฉันขายอะไรจ๊ะ
ขายน้ำดื่มกันแล้วกันง่ายดีพรุ่งนี้6 โมงเช้ามาเจอกันที่นี่ ขอเตือนไว้ก่อนนะห้ามเลทแม้แต่นาทีเดียวถ้าเกิดว่าพวกแกเลทนะฉันจะเอาคลิปเนี่ยไปแจ้งความจับพวกแกแน่
อ๋อได้จ้ะไม่เลทแน่นอนจ้ะพี่เราไปกันเถอะพี่
จ้ะฉัน
ขอตัว
ขอบคุณทั้งสองคนมากนะจ๊ะที่ให้โอกาสฉันนะถ้าสัญญานะจ๊ะพรุ่งนี้ฉันมาจ้ะไม่เด็ดตั้งแต่ทีเดียวเลยจ้ะเจ๊จ๋า ไปก่อนนะจ๊ะ
ห้ามลืมนะ
จ้าโอ้ย ไปไว้ดี ไปแล้วจ้า เฮ้ยเร็วๆสิ
โอเค
เฮ้ย
พี่แอน พี่ปล่อยพวกมันไปแบบนี้มันจะดีเหรอพี่ถ้าเกิดมันหนีความผิดขึ้นมาพี่จะทำไง
ดีมแกจะไปกลัวอะไรฉันมีคลิปอยู่ในมือถ้าเกิดว่ามันเล่นตุกติกกับฉันนะฉันจะเอาคลิปเนี่ยไปแจ้งตำรวจจับพวกมันแต่ว่า ฉันอยากลองให้โอกาสคนดูอะ
ไปพี่ขายของต่อดีกว่า อีก2 ขวด
น้ำจ้า น้ำอัดลมเย็นๆหวานๆเลยจ้า
ซาซาเลยจ้า
น้ำจ้าน้ำแก้วละ10 บาทจ้าหวานๆเย็นๆนะจ้าเย็นจี๊บเลยจ้า
ดีมากพวกนายสองคนเนี่ยขยันตะโกนขายนะแล้วก็อย่าลืมล่ะว่าวันนี้ถ้านายขายได้กำไรเท่าไหร่เนี่ยนายต้องเอามาชดใช้ค่าเสียหายที่นายสองคนเนี่ยขโมยของร้านฉันกับร้านดีมไป
รับทราบครับเจ๊
รับทราบครับเจ๊ น้ำจ้าน้ำเย็นๆเลยจ้าใส่น้ำแข็งจ้าใส่น้ำแข็งเย็นๆจ้าน้ำแข็งที่นี่เย็นทุกก้อนเลยจ้า
น้ำจ้า บาทนะ มันเย็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ น้ำจ้าน้ำจ้า
10 บาทเลยจ้าทางนี้เลยจ้า
เอาน้ำไหมจ้ามากินน้ำกันจ้าเร็วๆแล้ว10 บาท